วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นายธวัชชัย ชัยวัฒน์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกกรมราชทัณฑ์แจ้งกรณีรับตัวนางสาวสาวิกาชัยเดชหรือพิ้งกี้พร้อมพวกรวม 19 รายผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีตามหมายศาลเป็นหญิง 5 รายและเป็นชาย 14 รายได้ดำเนินการตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าเรือนจำหรือทัณฑสถานโดยทุกรายได้รับการตรวจค้นตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 และแยกกักโรคตามปกตินายธวัชชัยกล่าวว่าเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 เวลา 19:02 น.นางสาวสาวิกาพร้อมด้วยผู้ต้องขังหญิงอีก 4 รายได้รับการส่งตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลางซึ่งทั้งหมดได้รับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ผลตรวจไม่พบเชื้อและได้ส่งตัวเข้าสู่ห้องแยกกักโรคผู้ต้องขังรับใหม่จากภายนอกเพื่อแยกกักโรคตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นระยะเวลา 5 วันก่อนจะส่งตัวเข้าสู่แดนแรกรับต่อไปโดยทั้งหมดให้ความร่วมมือและยอมรับในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของทัณฑสถานได้ดีมีสติและอยู่ในอาการปกติขณะที่ผู้ต้องขังชายอีก 14 รายทั้งหมดถูกนำตัวเข้าคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและรับตัวตามมาตรการรับผู้ต้องขังเข้าใหม่จากภายนอกตามปกติโดยกรมราชทัณฑ์มีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาคพร้อมดูแลและควบคุมผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด